นี่เดี๋ยวเราบูทได้บูทบูทบูท
ล่า
เขามาถึงแลนด์เลย
ใช่
มาถึงแลนด์เลยพี่
คือแบบเขาไม่รอเลยอะมาตลอดอะเข้ามาตลอด
เฮ้ยมีมีมีคนเห็น Over อยู่สอนอคนหนึ่งว่ะ
ไปดิ พี่บิลลี่อยู่ป่ะพี่
พี่นี่อยู่ป่ะพี่
ไป อยู่สอนอ
ไอโชว์
ไปไหนไปไหน
พี่เผือก
เอาข้าว
เลยอะกูโลกเลยอะ
เย็ดมาก ถามจริง ไปไหนอะตอน
สอนอพี่ครับสอนอเห็น Over อยู่สอนอคนหนึ่ง
โอ้ยแค่คนเดียว มึงขับได้ปะมึงพอขับได้ปะสมมติถ้าพี่ไปเอาข้าวอะ
โอเคได้พี่
เก็บของเก็บของเก็บของอาวุธ
เดี๋ยวคว้างอาวุธเดี๋ยวคว้างอาวุธ
เดี๋ยวของอาวุธเดี๋ยวของอาวุธเดี๋ยวของอาวุธ
จอดให้เขาออกด้วยนะเว้ยนี่ฮะ จอดอย่างนี้
ต้องคว้างอาวุธนะ
เดี๋ยวของอาวุธ ไม่ได้เอาข้าวเลย
สวัสดีครับ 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 ตำรวจ
ตัวพวกกูอยู่เป็นครอบครัวดูมัวสัวแต่ก็จัวไกลหนาไหนก็ไม่กลัว
หลังแชทดิ
บอกเลยว่าผมอยู่นี่
เร็ว
มึงบอกพ่วงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น
ควักโทรศัพท์แล้ว
นี่มานี่มาพี่สาวสองคนนี้มานี่ดิ
มองรอบรอบตัวเอายังไงรู้ไป
ร้อยสามสิบครับ
แล้วบอกคุณอ้วนดิ เออพวกผมอยู่นี่กันบึ้มเลยอะ
รออยู่
ไอ้เหี้ยคงไม่เหมือนคาเมลอนเนาะ แบบพี่ นั่งคุยแล้วได้กลิ่นคาเมลอนชิบหาย
รอไป
ใครอ่ะ ว่าไง
กลิ่นสูตรสีเทามันติด
เออเหี้ยกลิ่นตัวสีเทาแม่งติดตัวแม่งมั้ง
กลิ่นสูตรสีเทาลอยมาเลย
เออเหี้ยนั่งอยู่ด้วยกันบ่อยมั้ง
แสดงว่าเพื่อนมันอยู่ห้ามอยู่เนี่ย
โอ้ยเพื่อนมันอยู่อยู่แล้ว
เด็กข้างไข่เหรออะไร
ยังเมื่อกี้ไปเอาข้าวสรุปข้าวก็ยังไม่ได้แดก แกล้งวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาชนเลยว่ะ
มึงชนเหรอ
ชนมาอ่ะชนมาชนมา ชนมาเหี้ยเลยอ่ะ หน้าเก่าจัดเรื่องตำรวจ หน้าเก่าจัดจริง
ตำรวจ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 
ตำรวจเหี้ยอะไรอ่ะ
เราตกพี่เพื่อนเราตกรถ
เขาไม่กล้าทำอะไรตรงนี้อยู่แล้วกูเล่นตรงนี้เล่นยาอ่อนเหี้ย กูได้กลิ่นด้วย
หนักไอ้เหี้ย
กูได้กลิ่นบอส Over อยู่คันด้วยเบลแม่งดิ
กูบอกให้
ไปไหนเฮ้ย โอ้ยเฮียชนเถอะกูไม่พังหรอก
พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
มันพังแล้วมันจะพังแล้วเฮ้ย
ทำขึ้นแล้วกูเนี่ย
เออรออยู่
ลงแล้วมาลงแล้วมาลงแล้ว
พี่มอไซค์พี่ชนมอไซค์เลยไหม
ไอ้ขวานเรื่องสามมึงเอาไม่หาย เป็นเหี้ยอะไรสัตว์กูนัว กูนัว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ขับรถชนอย่างนี้เลยเหรอไอ้สัตว์
ยาอ่อน
ตาย ตายเหี้ยอะไรตายลงไปไหนไอ้สัตว์
ดูเพื่อนดูเพื่อนด้วยอุ้มเพื่อนดูเพื่อนด้วย
กูชุบอยู่กูชุบอยู่
อุ้มเพื่อนดูเพื่อน
ยิงให้กูด้วยยิงยิงกูให้หน่อย
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ยิงพี่หน่อยตัวนี้
ยิงให้อยู่ครับยิงมันด้วย
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
โอ้ยควายตายดิโง่ เหี้ยเอาแม่งไปเลยสักคน
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตายเลยควาย ไอ้เหี้ยห้าวะมึงห้าวะ
อุ้มไปไหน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 
ไปไหน
อุ้มไปไหนมึงจะอุ้มไปไหนสัตว์ อุ้มไปไหน
เอาจนกว่าแม่งแกอยู่ในคุกอ่ะในคุกก็เสร็จกูอีกไอ้สัตว์
ตีอะไรมึงตีอะไร
ตายแวนแวนล้มเฉยๆแวน แวนไป อุ้มกูทำไมอุ้มกูทำไมกูไม่ตายขวา
เหี้ย
ขึ้นมา บางอุ้มก็ขึ้นมาก่อน เฮียยิงปืนบนรถเหรอไอ้สัตว์ ลงดิมึงลงดิเฮียมันกว่านี้หน่อย พี่มารีลงก่อนพี่ต้องเอาพี่ก่อนขึ้นรถ พี่ก่อนพี่ขึ้นรถไม่ได้พี่ขับไม่ได้
อยู่ที่ปั๊มเลยพี่
พวกกูไปไหนสัตว์มึงไม่ได้รถหรอก
ขึ้นรถมาพี่ก๊อต
ตำรวจ
ผมอยากได้แม่งด้วยวะ
ตักขึ้นมา
ไป
เออไอ้สารสารขึ้นมา
เป็นเฮียอะไรสัตว์ยิงแม่งกว่านี้ได้ปะ ไอ้ไอ้ไอ้พี่ก๊อตได้ยินปะ
นี่นี่
ไอ้ไอ้เฮียนี่ไงที่ติดอีสปอร์ตอะจะขึ้นไปเตะรถกับผมอะน่าจะเฮียนี่แหละ
ใช่เหรอ
เอ้ยโง่มันโง่โง่จริง ดักแบบว่าดักแทงผมแล้วบอกว่าผมลบแล้วผมปาดตายอะ
อ๋อก็คือก็คือจะขึ้นมาเตะ
เอ้ยจะขึ้นมาเตะแล้วผมบอกไอ้เหี้ยเตะเตะได้ไงอะเตะ
เตะมัน น้อง
ไอ้เหี้ยน้องมันโอ้โห น้องต้องเตะได้น้องต้องเตะนานแล้วพี่อันดับหนึ่ง น้องฟังไปด้วย
ตลบ
เหี้ย
พูดไป
ไอ้เหี้ยพูดไปก็ไม่ได้ยินอยู่ดีนี่ว่ะไอ้เหี้ยลืมเลยแต่พี่อันดับหนึ่งน้องพี่ เอ็ม วี พี เออเออมีดิ้นนิดหน่อยแต่ก็แบบว่ายังมีแบบว่าจิตใจนิดนึง เอาเหรอพี่ผมได้มาคนนึง เอาเราเล่นป่ะ เอาเราเอาเรา บัง
นี่
ผมได้มาคนนึง
ไหน อยู่นั่งอยู่ใครอ่ะ
ผมอยู่กับพี่ก๊อต อยู่นี่ไปก่อนนะ
ดิ้นเหรอ
เออดื้อเหรอวะ
จะคานนะ
อ่ะ
มันนองมันนองกดทีเดียว
เด็กเด็กเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ ไป เกะกะรถชิบหาย
เจมส์คาเมรอน
โห
เจมส์คาเมรอน
ทำลายร่างกายเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
โคตรโหดเลยครับน่ากลัวจัง
โหดสุด
ใช่ เขากล้าทำแบบนั้นได้ยังไง
เออ ใครมีหมูแพ็คขายไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อีเจ๊
ไงเชลิว
เจ๊ใส่ชุดอะไรอ่ะ
อืมใส่กับเพื่อนๆไง เป็นแบบ
ขึ้นแก๊งเหรอไอเจ๊
ยังไม่ขึ้น ยังไม่พร้อม คนยังไม่พอด้วย
ไม่เห็นต้องใช้คนเลย
ปีเด็กเออ
หืม
ปี
ไม่เห็นต้องใช้คนเลย
ไม่
ปี
ครับครับ
ทุน
มีหมูแพ็คไหม
ยังไม่พอ
no no
อืม
โนอะไร
ก็ต้องมีคนช่วยฟาร์ม
ไม่มี
เปิดแก๊งสองคนก็ตาเหลือกสิคะ
ไป
โซโล่
ขอบคุณครับ
ปลดพี่เราไปต่อเลยนะ พี่ไม่เก็บแล้วอาวุธอะ
งั้นไปเอามันขึ้นมาพี่ชาย
แม่งโดนเราเนี่ย พาแม่งไปเที่ยวหน่อย
ไอ้เหี้ย อันนี้นมไอ้พี่ดูหน่อยเนี่ยตัวนี้อะไรอะ แล้วอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง รอก่อน เดี๋ยวมันใกล้เสร็จแล้วผมบอก ไปดูปุ๊บเราวิ่งปุ๊บเราวิ่งเส้นเดิมเลย ลายเดิมหนู
ต้อนรับสู่ สวนสัตว์ด้วย
เชี่ย ไป พี่เช็ค
เอ็ม ไนน์
ว้ายไบโอเนต
เอ็ม ไนน์ ป่าวะ เอ็ม ไนน์ ดิ
เอ็มนาดิมันคันไอ้มีดเล่มนั้นแหละที่มันแทงผมไม่โดนอ่ะแบบว่ามันเจอแล้วมันมีดแอบแล้วผมหลบปุ๊บแล้วผมปาดหลังมันอ่ะ
มีดเป็นของปลอมเปล่ามีดปลอมผลไม้หรือเปล่า
โง่ มันโง่ดิ พูดไปไม่ได้ยินไม่ได้ยินก็น่าโกรธอยู่
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
จริงๆผมอยากได้คนที่มันมากับมันด้วยนะ ชื่ออ้วน Over มากับมันนะ
ขอให้ได้ขอให้โดน
ชื่ออะไรนะ
อ้วน Over อยู่ในรถตอนแรกมาด้วยกัน ไม่ได้มีอะไร
เที่ยวไหนดีอะวันนี้
อืมเติมน้ำมันก่อน น้ำมันเติมร้อยพาเที่ยวยังไงก็เบื่อ พาเที่ยวเบื่อเลยอะ ขอให้เคสที่หมอไล่อะเป็นเคสเรานะไอ้หนุ่ม โอเคไหม ถ้าไล่ตั้งแต่นาทีแรกอะน่าจะทัน แต่ถ้าไม่ไล่แต่แรกอะมันน่าจะยาก โอเคถือว่าตอบรับ ไม่ปิด ผมไม่ปิดจอนะเว้ยพี่ไม่ต้องปิดนะ
ไม่ปิดหรอก
ใช่ครับ
ปิดทำไมอะ
ถ้าสมมุติถ้ามาแบบว่าถ้าปิดจอแล้วถ้าผมเปิดจอแล้วไล่ผมอะเคสเพื่อนผมก็ว่างแค่นี้
ถูก
แต่ไล่ผมนานหน่อย อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เชื่อเหมือนแกล้ง
ให้มันมาให้มันมาไล่เราเนี่ย
โอ้โหทำไมไล่เราบอกให้ เพื่อนกูว่างๆเลยอะ แล้วแบบว่าเมื่อกี้แบบว่าผมเห็นน้องชายผมอะ มันอุ้มได้สองศพด้วยอะ ไม่ใช่แบบว่าอุ้มสองศพพร้อมกันนะคือแบบฝั่งนู้นเขาอุ้มให้คนหนึ่งไงเข้าใจกันนี้ปะ ใช่คือแบบไอ้ถ้าแฟนแบบพาเข้าตู้ได้มันเข้าตู้สองคนเลยอะ น่าอิจฉาอะ
ที่มีดาวตกด้วยอะขอพ่อ
ขอพ่อดีหนุ่ม ขอให้ เอ็ม ไนน์ ของผม ไม่เหลือแต่ปากฉลามอะไรอย่างเงี้ย ขอให้พ่ออย่างตอนนี้น่าจะได้ และไอ้แวนแคนด้วยมึงอุ้มมันไอ้เหี้ยมันขับรถสุดตีนอะ แบบว่าไอ้แวนแคนชัวร์โดนอุ้มไงมันขับรถแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ perfect อะ
อืม
อิ่มๆเลยอะไอ้เหี้ยแวนอุ้มได้สองศพด้วยพี่ เพื่อนเขาอุ้มให้คนหนึ่งไอ้แวนอุ้มเพื่อนมันแค่นั้น อยากช่วยเพื่อนจัดโคตรโง่เลย ไปเล่นกับพวกเขาโหเล่นกับ Over นานๆทีนะไปเล่นด้วยกัน
นี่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 คือถึงที่ทำที่ทำไม้แล้วหนุ่มรู้เปล่า
ผมกำลังวิ่งผมจะวิ่งเส้นเส้น เส้นเล็กน้ำตกครับไม่ผัก
แล้วเส้นที่เรากำลังจะไปเนี่ยมีประวัตินะบอกก่อน
โอ้ยมีคนเคยมาเยอะ เฮ้ยจริงๆผมอยากไปเอาข้าวมากินด้วยนะเว้ยแต่แม่งแต่ไม่ให้เกียรติเขาเกินไปวะ
เฮ้ยไม่ได้แบบนั้นไม่ได้มันถือว่าไม่ให้เกียรติกัน
เฮีย แต่ทำไมแม่ง
เขาเป็นถึง Over นะเว้ย
โอ้โหเฮีย เชี่ย
ให้เกียรติเขาหน่อยเขาอุ้มเพื่อนเราหายไปสี่ แต่ว่ามีของดีอยู่
พี่ขับแป๊บนึงนะผมไปเอาข้าวก่อน
ได้
โอเค ข้าวแดดดิ ไอ้เหี้ยก็แค่แดกข้าวอุ้มไปด้วยเห็นแม่มันเป็นใครวะต้องแดกข้าวไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูหิวอ่ะไอ้สัตว์มันเหี้ยอะ
เดินสุดสายครับแบบ
ไม่ได้เปิดกล้องนะครับทุกคน ผมแบบว่าสภาพผมแม่ง เละมากอะ แต่เดี๋ยวหาว่าแบบว่ากินข้าวไม่จริง ข้าวจริงนะเนี่ย เวอร์ ของจริงเลย ที่ผมไม่ปิดจอผมอยากให้คนดูดูสนุกไง ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ อุ้มผมก็อุ้มได้เปิดจอก็อุ้มได้ถ้าโดนจับก็แค่โดนจับถูกไหม กับ Over เราไม่ได้อุ้มแค่ไฟเดียวอยู่แล้ว ก็แค่เตือนถ้าใครมาหาเรา ก็ เออ มันแบบ มาหาผมก็มันก็นานอยู่แล้วไง อืม ผมตอบไม่ได้ผมขับแล้วไอ้เรื่องหลบเหมือนตำรวจ ที่ผมรู้หมดแล้ว อืมเราเล่นเกมดูสนุกไหมถูกปะล่ะ ก็ผมปิดจอคนดูดูอะไร หาคนดูให้สนุก เกมก็เกม ขับลายเดิมเลยพี่ชิวๆอะ
เฮ้ย
ขับลายเดิมได้เลยพี่ชิวๆฝากปั๊มกินข้าว
เอ๊ะ ไม่ก็คือแบบว่าเชิ้ตดำยังใจสู้กว่านี้เลยนะขนาดสลบยังควักอาวุธเลยอะ
โอ้พี่ รออะไรอ่ะ ตอนสลบเดี๋ยวดำดิ้นจะตายมันน่ากี่ศพอ่ะ
ได้สองศพตอนนี้ฮอไล่อยู่แต่อยู่ในน้ำไม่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 มีเจตสกี
เฮ้ยงั้นมันก็ดึงไปเรื่อยๆเราไปปะ
ดึงอยู่พี่อยู่อยู่ขวานะเออผม
หืม
ป่าพี่คุยกัน
กำลังขับผมเออผมกำลังขับไปไปไปท่าเรือ
เฮ้ยมันขับเลยพี่หนีบนบกได้
ไม่แต่ฮอมาตอนนี้ฮอมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเจตสกีมา
ดูแลตัวเองน้องรักโอเคไหม
ไม่บังว่ะ
เออดูแลตัวเองนะ
เออ
เอ๊ะขยับหน่อยได้ไหมมันบังกระจกพี่อะน้องชาย
หนู หนูหนูหนูได้ยินเปล่าหนูเพราะมันคอแดง ไม่ได้ยิน
น่าจะไม่ได้ยิน
พี่กินข้าวยังพี่ครับ
ยังเลย
ไปจอดเดี๋ยวไปจอดใต้พานคุยที่เดิมไม่ได้ไปไปที่นั่นก่อน
หิว รู้เปล่าว่าหิวข้าวอ่ะห้อง ข้าวนี่ปวดท้องนะหนู ดูดิมีแต่คนขยันดูดิ
ไม่ได้เห็นฟิลนี้มานาน
ร่วมมือด้วยฮะมันแคสเหรอ
เด็ดมาก
มันแคสได้ดิอย่างเงี้ยใช่ไหม
แคสแหละพี่ แม่งไม่ฟังโปเตโต้วะ เวลามีอะไรอยู่บนเขี้ยวกุดมักจะมีปัญหาแบบนี้ตลอดนะ
นั่นแหละดิ เฮ้ยกูเหนื่อยว่ะ
เออแล้วเกิดผมต้องกลับมาไหมพี่มาทำอะไรนะ
จะเข้ามาตรงไหนวะเนี่ย
นั่นเดี๋ยว
หมาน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 
ไอ้แวนโดนเจตสกีไล่อะมีสองศพ
ไปหาเพิ่มไหม
ได้หมดเลยอยู่ในคุกกันหมดเลยเนี่ย
ของเราใช่ไหม
ต้องหาเรื่องดีกว่าเอา
ตรงนี้ หน่วง